สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอโทษสำหรับการที่ พลาดเวลานะครับผมได้อัดคลิปตอนเที่ยงคืน 41 นาทีก็ขอโทษทีนะเกิดปัญหานิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้จะเป็นฉากลับนะ คือต่อจากฉากสู้ดาบแต่ไม่ใช่ตอนจบนะ บอกว่าฉากลับมีผลกับเกมก็ตื่นเต้นนะครับ อันนี้ฉากนี้แต่ตอนที่ 77เลยเอ้ยไม่ใช่ 77เลยอะ แต่แค่เปลี่ยนสถานที่นะ อาจจะเป็นก็ได้อาจจะแค่เปลี่ยน โอ้โห เรือแบบโอ่ง พี่แกใส่สูทขาวด้วย อันนี้นึกว่า Monster Up หน้าตาแบบนี้ อ้าวเพนซิลแมน โอ้ ไม่น่าเหลือรอดนะแต่คน นั่นรอดไปได้โอ้โหอีกแล้วมันรอด มีระเบิดอีกแล้ว ไม่ใช่เครื่องบิน นี่ตัวอะไรวะหน้าตาคุ้นๆ เอาลาดแมนละอัปเกรด ไม่ใช่ลาฟิวเจอร์นะ ปืนไป อันนอต เอล เอาสูตรของแกออกไปที่นี่โอ้โห ราคำเนาะ โอ้ย นี่เป็นอะไรก่อนอะ โอ้ยอีกแล้ว โอ้ยเหตุการณ์มันซ้ำรอยนะ มันไม่ซ้ำรอยเว้ย <coughs> อย่างนี้แหละ เผาไหม้มันไป มันจะมีตัวใหม่ได้ไงวะเนี่ย ตัวเก่าจะได้ว่าโดนจัดการไปแล้วไม่ใช่เหรอล่าสุด ยิงเลยยิงเลย เนี่ย ลาสเกอร์แมนร่างแดงครับ ไม่รู้จะหาหน้าปกไหนกันเลยทีเดียว เอาพี่แกสองคนมา อ๋อชนมือกันหน่อย ดีเลย โอเค เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะ โอ้ พลังอะไรอ่ะ <coughs> โอ้ยคอผม อ๋อช้าขึ้น โอเค โอ้โหหน้าตามอย่างนั้น โคตรน่ากลัว ถอนอ๋อติดตั้งระเบิดอ๋อไม่ใช่ ชักโครกนี่ ดูทรงแล้วแต่ละตัวนี่คือยิ้มแบบยิ้มไม่เกรงใจใครแล้วก็ตายหมดแล้วนะดูทรง สาดกระสุนไว้ซะเพียบพร้อมเลย <laughs> ไม่น่ารอดปึ้งปึ้งปึ้ง ตัวอะไรกันเหล่านั้นน่ะ หน้าตาคุ้นคุ้นยิ้มมาแต่ไกล เอาดีมากบอยเอาไป โดนดักคอไป ก็ดูอย่างสมจริง จีแมนกำลังจะมา นำพวกนำกำลังเสริมไปอัปเกรดน่าจะมานั้น ที่ฐานทัพของเรานั้นพ่ายแพ้แล้ว ขอย้ำอีกทีหนึ่ง ลาจีแมน10124มา อ๋อ มาช่วยกันไปนี่ ไป พี่ลาสปีกเกอร์แมน อย่านะอย่า โอ้ยดีดร้องกันเองโอ้ เราจากการที่เหลือด้วยครับ แบบยิงไป โอ้บายบาย พี่แกอยู่ต่อ อ๋อนำคำล่าแอนหรือกองกำลังเสริมมานั่นเองครับ หยุดเวลา มาช่วยไป ดีมากอ๋อปิดไว้ จบไปละ จิ้มหัวมันไป อย่างนั้นแหละ โอเค พี่ลาสปีกเกอร์แมนน่าจะเป็นคนเดียวกับ พี่ลาสปีกเกอร์แมนในอันนั้นนะไอ เพื่อน กับอันนั้นอะมาดิ เดี๋ยวฉันจัดการเองไม่ โอ้ พี่แกเข้าไปหลบในบังเกอร์อ๋อไม่ใช่ ควบคุมใครอะ เปิดนู่นนี่นั่นเปิดให้หมด พี่แกบังคับอะไรอยู่อะอย่าบอกนะโถส้วมเหมือนเดิมอะ โอ้ปืนใหญ่นี่โอ้ไม่ใช่ ซีแรมนั่นเองเอาไม่ใช่คนละเกม อะไรอะ โอ้โห พี่แกเอาจริงดี ไปต่อต้านไหวเหรอนั่นน่ะ นั่นถือว่าเสียสละกันเลยนะเราไม่นะ ทำไงดีอะ โอ้ไม่พี่เกียร์อย่าตายนะ พี่เกียร์เป็นตัวละครหลักในซีรีส์หลักเลยนะเว้ย ยิงไปให้ อย่างน้อยก็ทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับพี่ชาย นี่น่าจะเป็นอาร์ตของพี่ชายนะผมว่า ยิงไปยิงไป นี่เป็นอะไรของมันวะ ตัวสั่นเจ้าเข้า ฉันจะไม่ทำให้ฉันจะไม่ปล่อยให้นายตาย โอ้รอดนี่เองครับ รอดมาทันนะเนี่ยเกือบไปละโดนพี่ทีวีเยลโล่ช่วยไว้ นั่นมันจีเหลี่ยม นั่นมันเขา นั่นมันจีแมน พวกเราต้องไปกันแล้ว โทษทีนะครับบางทีเสียงผมอาจจะเบาจนไม่ได้ยิน <laughs> ตาย โหแต่ละคน แต่ละคนเขากัน เจ้าเข้า โอ้โหก็แล้วโหจีแมนร่างขาว ไปสู้หัวมาจากที่ไหนวะนะ ไปอาบัตตะคำใครมาเอาเราเล่นเลย ชั่วโมงนาทีนี่ก็ยาวใช้ได้นะเนี่ยจุใจเลย เดี๋ยวมันก็จุใจเกิน ฐานที่พังทลายยับเลย ในศึกสงครามครั้งนี้ เราไม่รู้ว่า G-Man จะรอดไหมนะเพราะว่าก็เราในสุดท้ายก็ต้องมาร่วมมือกันอยู่แล้วแล้วก็จะได้เกิด The Movie ตอน50ก็คือผมว่า49น่าจะเป็น49ไม่ก็50น่าจะเป็นการแบบเฉลยปมสักอย่างแล้วก็50ก็จะเป็นตอนยาวเลย3 part จบนะฮะก็เอาว่าใครที่อยากจะ เรื่องไงดีรอดู 42ก็ รอเลยครับเดี๋ยวผมก็จะรอด้วยนะครับสวัสดีก่อนครับบ๊ายบาย